สะบัดที่คีย์บอร์ดได้แหละอย่างหนึ่งอะพื้นที่เรื่องพื้นที่นี่แหละ
เฮ้ยจัดต้องจัดคีย์บอร์ดใหม่
This is your champion.
นะต้องซื้อคีย์บอร์ดใหม่
อ่ะคุยคีย์บอร์ดไหม
เนี่ยกูจัดมาเนี่ยพื้นที่กูเหลือโล่งๆเลย
อาคม
รู้จักปะ
ไม่อะ
ลองหาดู
ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์เท่าไหร่
อาร์ เค สี่แปดอ่ะ
มันต้องก็ดี เหมือนไอเคปะ
ใช่
ซื้อไปแล้ว
Shield. Reloading.
มีแต่ออกสตาร์ไอ้เหี้ย
That. Enemy shield broken. Reloading. They spotted. I'm taking shots. That's the last of that squad.
เออไอ้เหี้ยเหมือนแบบเหมือนที่กั้นประตูอะ
อืม
เหี้ยเฟี้ยวว่ะ
ที่ไหนวะเฮ้ยมันโดดมันโดด
ถ่ายอย่างงี้มาสิเออ
Contact with target.
มัน drop มัน drop
ทำไมอะ
Opening fire. Recharging my shields.
ว่า
เบียดใกล้ใกล้หลังหลัง
เฮ้ย วิ่งมา
โอ้โหบินได้
Another squad attacking. Focus. Void jumping. Need to recharge my shields.
โอ้จะล้มอยู่แหละ นั่นนะ
โอ้โห
drop drop drop
โอ้มึงล่องหนได้หรือไงกูยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าไปแล้ว
Firing.
ก็แตก
ไอ้เหี้ยอืมอืมกูอย่าหนีนะอีเหี้ย
ตาย
We took out.
ก็พอขาไปสองตัวในในตีไหนชุบมา
ผมไม่มีกระสุนเลยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วไง
เฮ้ยปลาแหวน ปลาแตก
Reloading.
สวย
จำละ
Follow the tunnel.
มาวะโดยโม่ว่ะ
เก็บศพมันว่ะไม่มีกระสุนเหมือนกัน
เออเนี่ยเออ
I set the portal.
มันชาร์จไหม
เนี่ยเนี่ยบ้านนะหน้าบ้านนะ
Hostile right here.
โอ้ไม่มีกระสุน
เอาเร็วเลย
มีแต่
Yourself.
มีแต่ ยาสฟัก
There's another squad attacking.
โอ้โหอะไรวะ เออยิงกระจกเกิน ก็แตกรับไร
Enemy shield broken.
จะน็อกจะน็อก
เออ
สวย
มันยังไงอ่ะ
ร่างอย่างคมอ่ะไอ้เหี้ย
มันพอท่อพอท่อปะน่าจะพอท่อมารับเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
ใช่รับเพื่อน
อย่าให้มันชุบให้มันชุบ
เอาไงอ่ะ
มันเป็นหมอเป็นหมอ
เฮ้ยเจ็บว่ะ มาเข้ามาเข้า
เฟดมันเฟด
เฮ้ยนี่นี่หมอหมอ ก็แตกก็แตก ก็แตกเจ็บเจ็บแล้ว
ตาย
โอ้ย
เฮียรอเตือนเดียวดิถ้างั้น อ่ะ
Thirty seconds left.
มันยิงน้องอีกวะ
หน้าเราเลย
มันก็จิบยิงอยู่มันได้ไหม
อุ้ย ยาฮิบะโดนยิงล้ม
เอาอะ
อะไรนะ
ยาฮิบะยาฮิคิ
เออมันไม่เห็นชื่อหรอ
พอแตก
Broken enemy shield.
โอ้โห
โอ้
กระสุนหมดพอดี
Reloading.
โคตรเนื้อ
Ten seconds. The ring's close.
เดี๋ยวตีท้ายแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวนำให้
Going to phase.
ทางซ้ายทางซ้าย
ไม่มีเทอร์โบไอ้เหี้ยหรือไม่เล่นดีวะ
Heads up.
โดนไปหกสิบวิ
The ring's moving.
โดนลงล่าง
เอาล่างเหรอ
เข้าเข้าท่อไปแล้ว
ได้เหลือตัวเดียวปะ
น่าจะตัวเดียว
เวทโดนไปนี่เจ็บอยู่
ไม่ตัวเดียวไม่ตัวเดียวไม่ตัวเดียว
เจ็บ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 ตัวเจ็บตัวน้องห่วงเข้าท่อเข้าท่อ เวทล้มเวทล้ม
I'm taking shots. I down the enemy.
เพื่อนอยู่แถวนี้ไปไหนวะ
เพื่อนไม่รู้ไหน
Need to recharge my shields.
ไม่เห็นนะไม่เห็นอ่ะ
อยู่ไหนนู่นเหรอโอเคโอเคโอเค
หลังหลังหินหลังหินใช่ใช่จะขึ้นเชือกแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Void jumping.
ไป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 ทุกคน go go go
Opening fire. Broken enemy.
ทำจริงๆเลย
มันเสียงปืนดูเบาวะไอ้เหี้ย
You are the Apex Champions.
ทำเมนน่ารักชิบหายเลยกู
ขาดขาดก็แตก อ้วนอ้วนร้อย อ้วนน็อก
Taking a moment to recharge my
โอ้ย ปุ้ม เฮ้ยก็แตกร้อยก็แตกตัวนึง เวทเวทร้อยเวทล้ม
ตัวปั๊มอยู่พี่มันที่ลูกกอแตกตัวปั๊ม
ปัญหาก็แตก โอ้
Scanning the area. Trust in the All-Father. Down the hostile and scope. Marking our surroundings.
โอ้โหหมดแก๊สแม่ง
สวย
ดีเลย
มันล้มมันล้มอยู่สองตัวปะ
ล้มล้มล้มนี่ ที่ตะแกน
นี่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 
ได้เลย
เอาเลย สวยมากครับ
ดีเลยครับ
สวยมากครับ
ดีเลยครับ
ชนะรัก
ดีเลยครับ
หนึ่งวันแล้ว โอ้
If I lose you
Yes girl
เฮ้ย เห็นผมไหม
I don't want
ใช้ skill เพื่อที่จะเข้า warp พี่คิดว่าคุ้มไหม
Yeah โคตรเอา
I lose you
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
If I lose it all
ขอแตกตัวนึงเข้าหัวตัวนึงเข้าหัวตัวนึง
มีคนลงมาคนเดียว
ไหนเลยวิ่งได้เลย
ก็แตกตัวหนึ่งก็แตกตัวหนึ่งก็แตกตัวหนึ่ง
อะไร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 ไปเลยอะไรไปเลยอะไรไปเลย
ก็แตกสองตัวก็แตกสองตัว
อะไร น็อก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 
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง โอ้แทงให้แทงให้ อะไรอะไร อะไร เอ้
อุ้ย
ย
เชี่ยโคตรเอา
If I lose it all
ไปด้วยอัด
มันลงมาทำอะไรเงี้ยงงอะ